สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันแห่งความรักค่ะ กระทรวงพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้จัดการเรียนรู้วิถีชุมชนผ่านกิจกรรม ปีน ปั่น ปลูก ผูกใจ รักไร้พรมแดนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พื้นที่ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปรางเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของจังหวัดพิษณุโลก และการจัดงานสัปดาห์แห่งความรักณบ้านมุง ปีนปั่นปลูกผูกใจรักไร้พรมแดนระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดเดือนแห่งความรัก ซึ่งตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ด้วยการส่งเสริมให้เห็นถึงความสำคัญของความรัก ทั้งความรักต่อผู้คน คนในครอบครัว ธรรมชาติ และวิถีชุมชน ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชน ด้วยความงดงามของธรรมชาติที่สมบูรณ์ของบ้านมุงค่ะ
สังคมและ ความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ กระทรวงสาธารณสุข นะครับ อีกหลายกระทรวงกระทรวงแรงงานด้วยนะครับ ว่ามาช่วยกัน ทำงานนี้เพื่อประชาชนนะครับ และตามนโยบายรัฐบาลว่า สร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างอาชีพใหม่ๆ สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญสำหรับกระทรวงพมกรมกิจการสตรีสถาบันครอบครัวคือความเสมอภาคนะครับ ทางเพศระหว่างเพศ เราก็ทำให้เห็นว่าทุกคนอะไรก็ได้ที่ทำให้ครอบครัวมั่นคงแข็งแรง ครอบครัวมีความสุขไม่ผิดกฎหมายก็ทำแล้วก็ เกิดภาพบวกคือคนในพื้นที่มีงานทำนะครับ คนเป็นที่รู้จักมากขึ้น แม้กระทั่งทัวร์ นักปีนผาสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยมีวันนี้เราก็มีนะครับ เป็นก้าวเริ่มต้นก็ต้องขอขอบคุณทุกกระทรวงนะครับที่มาบูรณาการกัน ผมเชื่อว่า บ้านมุงนี้จะเป็นสถานที่ที่ทำให้ มีกีฬาเกิดขึ้นมีอาชีพเกิดขึ้น แล้วก็มีโอกาสนะครับ สิ่งที่สำคัญรัฐบาลต้องการคือความเสมอภาคในโอกาสในทุกมิติ วันนี้เราก็ถือว่าเป็นชัยชนะของการทำงานร่วมกันของทุกกระทรวง
กิจกรรมในวันนี้นะคะจริงๆแล้ววันวาเลนไทน์เนี่ยคะการที่มีความสำคัญก็คือถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของการมีครอบครัวนะคะเพราะว่าครอบครัวก็ต้องประกอบด้วยความรักนะคะแล้วรักอย่างไรไร้ความรุนแรงซึ่งเป็นภารกิจของ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะที่เราส่งเสริมในเรื่องของ สถานภาพสตรีนะคะส่งเสริมในเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศแล้วก็ที่สำคัญนะคะการสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวนะคะครอบครัวจะเข้มแข็งได้ก็ต้องมีเรื่องของความรักความเข้าใจในครอบครัวนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราคิดว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะจะทำให้คู่รักนะคะได้ มีความรักความเข้าใจผ่านกิจกรรมต่างๆ และสิ่งสำคัญนะคะ เราคิดว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้จะเป็นสามารถสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับผู้คนต่างๆนะคะ หรือคู่รักคู่อื่นๆเนี่ยได้เห็นนะคะ ความรักไม่มีพรมแดนนะคะ และความรักเนี่ยต้องเกิดจากความเข้าใจนะคะ ในความที่เราจะอยู่ร่วมกันสร้างครอบครัวไม่ว่าครอบครัวเราจะเป็นเพศเดียวกันหรือว่าต่างเพศนะคะ ก็สามารถเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะคะ แล้วรักอย่างไรที่เราย้ำก็คือเรื่องรักอย่างไรไร้ความรุนแรงรักต้องมีความเข้าใจ มีความให้อภัยนะคะ แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะคะ กิจกรรมในนี้นะคะ เราได้มีการร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะคะ ในทั้งกิจกรรมต่างๆนะคะ กิจกรรมนะคะ เราก็จะมีการเรื่องของพาท่องเที่ยว ในชุมชนนะคะ แล้วก็มีการตักบาตรร่วมกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้มาปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ได้มาจดทะเบียนหรือก็ปีนหน้าผานะคะ ซึ่งซึ่งอย่างที่เรียนแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ที่เราจะมีกิจกรรมปีนจดทะเบียนปีนหน้าผานะคะ ซึ่งถือว่าหน้าผาแห่งนี้นะคะ บ้านมุงเนี่ยก็เป็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เราได้มาจัดกิจกรรมที่นี่ค่ะ
ขอบคุณกรมสคที่เออมอบวันนี้ให้กับที่นี่บ้านมุงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น เออมันก็เป็นกิจกิจกรรมใหม่ แล้วก็กิจกรรมที่สามารถต่อยอดได้เยอะมาก เวลาปีนผาเราต้องมาเป็นคู่ไงเออเราก็ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ละเวลาลงมาก็ช่วยกันคิดได้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราเราไปทางเนี้ยมันอาจจะดีกว่า เราจับตัวนี้เป็นมือขวาอะไรเงี้ยอืม ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีครับ ในการแนะนำหรือว่าช่วยช่วยเหลือกันนะครับ ก็น่ารักดี
คู่รักหลายคู่ยอมรับว่านี่เป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะส่งเสริมให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม รวมทั้งสังคมก็จะได้เห็นความเสมอภาคทางเพศ ที่สามารถมอบความรักให้แก่กันได้ด้วยค่ะ
ปกติจริง ๆ แล้วก็ผมก็รักกันมากอยู่แล้ว พอได้มาร่วมงานนี้ คือเราได้มีโอกาสท่านรองผู้ว่าได้ได้มาให้กำลังใจ แล้วก็มาเป็นสักขีพยาน ก็ ขอบคุณขอบคุณจริง ๆ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ขอบคุณครับ
จากการจดทะเบียนแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นแนวใหม่นะครับ เพราะว่า มีการปีนเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ มันก็พิเศษไปกว่าที่อื่นครับ ก็สนใจที่จะ เก็บ ความประทับใจที่พิเศษแบบนี้ไว้กับวันพิเศษของเราอย่างนี้ครับ
ช่วยให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ครับด้วยการปีนผา ก็เหมือนพิสูจน์กันไปครับว่าเราจะผ่านไปด้วยกันได้ครับ
ก็ขอบคุณหน่วยงานราชการทุกหน่วยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ได้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสได้มาเจาะผาเพื่อจะทำที่ปีนใหม่ๆแบบนี้นะครับผม